กดแล้วนี่ นี่มันสูงกว่าใช่ป่ะทำไมมันเปิง
กดแล้วจ้ะ พอดีจ้ะพอดี
นี่
จ้ะ
ไม่ใช่มันเบิร์
ไม่ใช่หรอก
ผมเป็นเรื่องรู้เลยว่ามันเหมือนไม่เหมือน
นี่
ดูเรียจ้ะ
อ๋อ <coughs> วิญญาณเนี่ย มันมีการสิงสถิต วิญญาณสิงสถิตเออพูดน่ากลัวมันผีอ่ะ จิตวิญญาณ ของแต่ละคนเนี่ย มันจะมีบทบาทของมัน วิญญาณแปลผู้แสดงบทบาทอำนาจและหน้าที่ วิญญาณที่เข้าสถิตแม่วิญญาณแม่ก็ปรากฏ วิญญาณเข้าสถิตพ่อ ความเป็นพ่อก็ปรากฏ วิญญาณเข้าสถิตในลูก ก็แสดงเป็นลูกก็ปรากฏ วิญญาณแสดงเป็นพระวิญญาณของพระพระก็ปรากฏคราวนี้พระมันก็มีวิญญาณหลายอย่าง วิญญาณตอแหล วิญญาณที่เป็นสัจธรรม วิญญาณที่เงอะงะ วิญญาณที่ลวงโลก คราวนี้วิญญาณเนี่ยมันมีหลายวิญญาณ ในตัวเราก็เหมือนกัน วิญญาณกล้าหาญ วิญญาณท้อแท้ วิญญาณหวาดกลัวสะดุ้ง วิญญาณแต่ละคนนี้ไม่เท่ากันเพราะถูกฝึกมาไม่เท่ากัน และจิตสำนึกของวิญญาณเองถูกฝึกไม่เท่ากัน วิญญาณบางอย่างถ้าเป็นนักมวยมันจะขึ้นไปต่อยเลยถ้าเป็นนักฟุตบอลมันจะวิ่งเลยเห็นไหมถ้าเป็นนักวิ่งมันยิ่งวิ่งเลย นักแบดมินตันมันก็จะไปดูตีนี่ วิญญาณของแต่ละคนเนี่ยที่ได้รับ เข้าไปอยู่ในร่างกายในหน้าที่เนี่ยมันจะต่างกันทำหน้าที่ต่างกัน วิญญาณที่เข้าสถิตอยู่ในคนใด หน้าที่อะไรเนี่ยมันจะแสดงอันนั้น อันนี้คือวิญญาณมันทำหน้าที่ของมันเหมือนผู้กำกับการแสดงคือวิญญาณ ผู้กำกับการแสดงหนังเขาให้แสดงเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผัวเป็นเมียเป็นลูกเป็นหลานเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเป็นพระเป็นโยมมันแสดงไปตามบทบาทและอำนาจและหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้เป็น มันขึ้นมาเอง แต่บางคนเล่นไม่เป็นเลยเขาให้เป็นก็ไม่คือเลย เล่นเป็นผัวก็เล่นไม่คือเล่นเป็นเมียก็เล่นไม่คือเล่นเป็นพ่อแม่ก็เล่นไม่คือเล่นเป็นลูกก็เล่นไม่คือเล่นเป็นพระก็เล่นไม่คือเล่นเป็น ครูก็เล่นเป็นไม่คือเล่นเป็นตำรวจก็เล่นไม่คือเล่นเป็นทหารก็เล่นไม่คือเล่นให้เป็นพ่อค้าก็เล่นไม่คือเพราะมันเล่นไม่เป็น เป็นอะไรก็ไม่เป็นได้สักอย่างไม่เป็นโลไม่เป็นภัยไม่เป็นหลักไม่เป็นเกณฑ์เพราะวิญญาณนั้นไม่พัฒนาให้รับผิดชอบ ให้ตีบทให้แตก มันตีบทไม่แตก เมื่อตีบทไม่แตกวิญญาณอันนั้นจึงเป็นวิญญาณเลอะเทอะเขาไม่จ้างไปเล่น เขาไม่ยกให้ไปเล่นเขาไม่นำให้ไปเล่นเขาไม่มีเวทีให้เล่น เลยเป็นวิญญาณผีที่คอยประกอบ ผีคอยหลอกคอยหลอนอยู่ทางหลังแอบอยู่ วิญญาณที่ไม่กล้าหาญถ้าวิญญาณกล้าหาญมันรับผิดชอบเนี่ย มันเข้มแข็งมันหนักแน่นมันมั่นคงมันไม่หวั่นไหวมันไม่หวาดหวั่นมันไม่ครั่นคล้าม แปลว่าวิญญาณนั้นคือจิตสำนึกที่จะทำหน้าที่นั่นเองจิตสำนึกคือวิญญาณ มันจะถูกหล่อหลอมมาต่างกันถ้าหล่อหลอมโดยธรรม มันจะยืนเป็นธรรมเลยถ้าหล่อหลอมเป็นกามก็ยืนเป็นกามถ้าหล่อหลอมเป็นโลภมันก็ยืนเป็นโลภหล่อหลอมเป็นโกรธก็ยืนยืนเป็นโกรธ หล่อหลอมเป็นโง่มันก็ยืนเป็นโง่เพราะนั้นวิญญาณนี้มันจะทำหน้าที่อะไร มันจะอะไรหล่อหลอมมัน วิญญาณของแต่ละคนที่มีอยู่แล้วนี่จิตวิญญาณที่มีอยู่แล้วเนี่ย อะไรหล่อ บางทีที่หล่อหลอมคือความกลัวหวาดวิตกกังวลระแวง มันหล่อหลอม หล่อซะจนเลอะไปหมดเลยวิญญาณของแต่ละคนจึงไม่เท่ากันไงรับผิดชอบไม่เท่ากันจิตสำนึกไม่เท่ากันดูแลไม่เท่ากัน ในปัญหาและหน้าที่ในแก้ปัญหาก็ไม่เท่ากันความรู้ความสามารถไม่เท่าเพราะวิญญาณที่ถูกอบรมมาไม่เท่ากัน วิญญาณที่อบรมมาดีแล้วเนี่ยมันพร้อมเสมอที่จะเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เร็วมาก จับอะไรมันก็เป็นไปหมดเลยวิญญาณที่คล่องตัววิญญาณที่คล่องแคล่วในแต่ละหน้าที่ ทำไร่ทำนาทำสวนทำมันก็คล่องในหน้าที่ของวิญญาณนั้นๆได้ฝึกอะไรมาก็ฝึกสิ่งนั้นจนช่ำชองไปฝึกบทอื่นมันฝึกไม่ได้ แต่บางคนมันฝึกได้ทุกเรื่องเลย วิญญาณเขาคล่องตัวมากเก่งมากพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขตลอดเวลา วิญญาณที่ดี จึงเป็นวิญญาณที่คล่องตัว วิญญาณที่พร้อมจะปรับปรุงแก้ไขวิญญาณที่พร้อมจะปรับปรุงทำหน้าที่ได้ถูกต้องดีงามแต่ตรงนี้มันไม่เท่ากัน วิญญาณที่อบรมในอดีตชาติไม่เท่ากันปัจจุบันชาติไม่เท่าจิตสำนึกก็ไม่เท่ากัน ในการเห็นปัญหาปุ๊บมันจะมองร้อยในพันในนี่คือวิญญาณเขาคล่องตัวในการมองบริหารจัดการปัญหา คำนวณ ล่วงหน้าได้ ประสบการณ์ผิดพลาด ประสบการณ์ที่ล้มเหลวประสบการณ์ที่สำเร็จสำเร็จ ประสบการณ์ข้างหน้า วิญญาณมันคำนวณได้หมดเลย วิญญาณที่ดีคือวิญญาณที่คำนวณได้ล่วงหน้าวิญญาณที่เอาอดีตมาคำนวณ แล้วก็วิเคราะห์ความผิดพลาดนั้นมาวิเคราะห์วิจัยเป็นตกผลึก เป็นวิญญาณที่รู้แจ้ง วิญญาณที่รู้แจ้ง รู้แจ้งอะไรแจ้งเหตุแจ้งปัญหาแจ้งปัจจัยแจ้งอุปสรรค แจ้งหน้าที่แจ้งความสำเร็จแจ้งความล้มเหลวมันจะแจ้งความแจ้งรักแจ้งชังแจ้งสุขแจ้งทุกข์แจ้งบุญแจ้งบาปแจ้งดีแจ้งชั่ววิญญาณทำหน้าที่แจ้งเหตุ แจ้งปัจจัย แจ้งการงานแจ้งอุปสรรคแจ้งปัญหาแจ้งแก้ปัญหา แจ้งวิธีแก้ปัญหาของวิญญาณมันทำนี้ วิญญาณบางดวงมันอาศัยความอดทนแก้ปัญหาด้วยความอดทน วิญญาณบางดวงอาศัยแก้ปัญหาด้วยความเพียรวิญญาณบางดวงอาศัยแก้ปัญหาด้วยการ อ่อนน้อมถ่อมตนเมตตาปราณีวิญญาณบางดวงมันแก้ปัญหาโดยการ สละอัตตาตัวตน ไม่เห็นแก่ตัวไม่ถือตัว นี่วิธีแก้ปัญหาของวิญญาณ วิญญาณแต่ละดวงมีแต่ปัญหา พูดก็มีปัญหาทำก็มีคิดก็มีปัญหาเพราะวิญญาณโง่ วิญญาณภูตผีปีศาจเข้าไปสิงสถิตโง่เขลาบำยาแล้วเป็นวิญญาณโง่พอดี วิญญาณมันมีวิญญาณโง่วิญญาณฉลาดในวิญญาณแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน อบรมไม่เท่ากันรับรู้ไม่เท่ากันวิเคราะห์ไม่เท่ากัน เหตุปัจจัยที่ได้มาไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นการมองอะไรของวิญญาณดูอะไรของวิญญาณคิดอะไรของวิญญาณเนี่ย มันจะลึกซึ้งกว่ากัน ตื้นเขินกว่ากันหยาบละเอียดกว่ากัน โดยการวิเคราะห์วิจัยของวิญญาณ ถ้ามันรู้แจ้งมันรู้อย่างแจ่มแจ้ง มันเห็นปัญหาไปก่อนเลย มันเห็นว่าเหตุที่เกิดจากนี้มันจะต้องมีผลลัพธ์อย่างนี้ มีผลอย่างนี้มันต้องมาเหตุดีอย่างนั้นเลวอย่างนั้นมันจะรู้เลย มันคำนวณออกหมดเป๊ะเป๊ะเป๊ะนี่คือวิญญาณที่รู้แจ้งโลก วิญญาณที่รู้แจ้งโลกก็รู้ว่ากามโลกจะต้องทำอย่างไรพูดอย่างไรคิดอย่างไร อยากได้กามเนี่ย ก็จะต้องเป้าหมายก็คือเงิน คือกามเพศตรงข้าม รูปโลกก็คือจะต้องยึดเอารูป อรูปโลกยึดเอาความว่าง โลกุตตรโลก ไม่ยึดทั้งกามไม่ยึดทั้งรูปไม่ยึดทั้งอารูป เป็นโลกุตระอันนี้วิญญาณ ที่จะรู้แจ้ง ถ้าไม่แจ้งแล้ว มันก็มืดอยู่นั่นเอง มืดหรือรู้ไม่จริง ทำอะไรก็รู้ไม่จริงคุมคุมคือเคลือมึนมึนซึมซึมอันนั้นคือวิญญาณไม่รู้แจ้งโลก โลกวิทูผู้รู้แจ้งโลก วิญญาณที่รู้แจ้งโลกก็คือโลกอันนี้โลกอันนี้อยู่ได้ไงยุคโลกนี้มีแก่มีเจ็บมีตายโลกนี้มีลาภยศสรรเสริญมีสุข โลกอันนี้มีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นทะเลาะวิวาทมีเวรมีภัยต่อกันและกันโลกอันนี้มีการหวงห่วงอะไรอาวรณ์โลกอันนี้มีแก่มีเจ็บมีตายมีทุกข์ นี่คือรู้แจ้งโลกรู้อย่างนี้พอรู้แจ้งโลกแล้วเฮ้ย โลกนี้เป็นของหยิบยืมมาใช้แล้วก็ต้องวางโลกไว้วิญญาณจึงเหนือโลกโดยเข้าใจโลกตามเป็นจริงแล้วก็ใช้ของในโลก เมื่อใช้ของในโลกจบแล้วเขาก็วางโลกไว้ตามเป็นจริงแล้วไม่ถือโลก หรือไม่แบกโลกวิญญาณเป็นผู้รู้แจ้งโลก จะมายืมของในโลกใช้ เสร็จแล้วก็จะวางของในโลกเอาไว้เหมือนไปยืมของเขา ไปยืมของวัดไปยืมของคนไปยืมของสาธารณะ เรายืมดินเป็นของสาธารณะมาใช้ ยืมน้ำมาใช้ยืมลมมาใช้ยืมความคิดมาใช้ แล้วก็จะต้อง ส่งคืนที่เดิม อย่าไปส่งที่อื่นนะ ยืมจากตรงไหนส่งที่นั่นนี่คือวิญญาณจะรู้แจ้ง ยืมฟันมาแล้วก็ส่งคืนยืมผมมาแล้วก็ส่งคืนยืมหนังเคยตึงมาแล้วก็เหี่ยวย่นส่งคืน ยืมตายืมหูยืมมาแล้วส่งคืนวิญญาณเขาจะส่งคืนหมด วิญญาณจะไม่ยึดเอาไม่ถือเอาไม่โกงถ้าวิญญาณโกงนี่เดี๋ยวก็ นั่งหลังโกงหลังงอมันทุบเอา วิญญาณรู้แจ้งโลกคือวิญญาณที่ไม่คดไม่โกงดังนี้ยะถาวาริวาหาปูราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติชิตังปฏิตังตุมหังคิพเมวสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยถามณีโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง